อ่าไหนอ
เออ
อ่ามองกล้อง
ื ม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยอินเตอร์ยิ้มด้วย
โอ้ยใหญ่กว่าเนอะใหญ่กว่าไม่เยอะ
หอมแก้มหอมแก้ม
ก็ใหญ่นิดเดียวหนากว่า
ได้บึกได้บึกได้บึกได้หนา
หอมแก้มด้วยนู่นนู่นนู่นอ้ายอามีหอมหอมพี่เจอหน่อย
เออ
หอมพี่เจอหน่อย
อืมเขินเออสาวกรุงเทพ
อ่า
อ่าโอเคนั่งได้
ไม่อยากไม่อยาก
โอ้นอนเลยเหรอคะ
เออ
ดูท่า
นี่วันนั้นน้ำหวานขวดหนึ่งนะ ตรงเนี้ยนะ
เทเห็นแล้วเห็นแม่
เทโอ้โหว่ายเล่นเลย
ละเลง อืม อืม เอาเอา
อืม
โอ้โห ถ้าขนาดนี้นะพอมันปี๊ดแตก
แผลเนี่ยแผล
แผลแผลอวดให้อาดู
เอาอะไรนะอ๋อนี่
อาดูแผลสิ
พ่อมันบ่น
แผล
อาดูแผล
ตายห่าเลยโอ้ชอบชอบโชว์แผลเหมือนเรมี่เลย
โอ้โห้
โอ
เราเดินเจ็บขาเดินไงเดินไง
ไหนเดินเจ็บไง
เดินไงเจ็บขา
เจ็บขาป่ะ
น้ำเด็ดเลย
อืมไม่เป็ดเลย
นี่ไงนี่
เป็ดเลย
อ่า
เอาคืองูนี่พูดถึงงู
อืมไปเหยียบงู
เมื่อกี้
บอกไม่ชอบงู
ถนนแทบแตก เจองู
เหรอกิ๊กวายตกใจ
ไม่ไม่
เอมี่ตกใจไหม
ตัว
แปว
อืมอายไหม
เดวี่บอกอย่ามายุ่งกับฉัน
อืม
ฉันเล่นอยู่ ฉันจะตำส้มต
ทำอะไรคะ
นี่เขาไปทำงานด้วยเอาไปทำงานด้วยเนาะ
ทำอะไรเป็นเชฟ ถังขยะอ่า
ดื้อไหม
โอ้
ำโอ้
ก็ไม่เบา
อืมไม่นิ่งเหรอ นิ่งไหมนิ่งไหม
ไม่ค่อยนิ่ง
เหรอ
ถามสิพูดไหม พูดทั้งวัน
เหรอ
โอ้ม
เยอะเหมือนก็ท่าทางจะพูดเก่ง
นู่นก็พูดไม่หยุด
ถึงได้ฝึกได้หนาเนาะ
เออ
ได้ล่าม
เนี่ยเดี๋ยวเทอมนี้ก็เข้าไอ้นี่แล้วอะถ้าเข้าอนุบาล
หาอะไรเจอเห็นมองหึเจอบอกว่าไม่รู้แหละ มองไปหมด
อ่านั้นมันถังขยะนะมีนะถังขยะนะอันนั้นอะเอาจับใส่ถังขยะนะ
หาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครกนะ
หาอะไรอ่ะ
เตอกินยายังอะ
กินแล้วค่ะ
ยาแก้ไออะเหรอ
กินแล้ว
โอ้กินแล้วเหรอคะ
อยู่อยู่แม่กลองก็ต้องไปหาหมอที่ราชบุรีอ่ะ
โห
อืม แม่กองแม่งหลอกต้องมีหมอ
แม่กองไม่โอเคเหรอ หมอเด็กไม่มี
ใช่ หมอเด็กไม่มี
กินตอนเช้า
ขายอะไรจ๊ะ
ข้าว